อ่ะโอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วในช่องไซบอกนะวันนี้ก็หลังจากที่ผมได้ไปฟาร์มเงินมาทั้งหมดได้ สาม เอ็ม นะวันนี้ วันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดกล่อง กันนะครับว่ากล่องล่าสุดเนี่ยกล่องปัจจุบันเนี่ยมันสามารถเปิดแล้วเนี่ยมันจะได้กี่ทองนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกันเลยนะว่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเนี่ยไอ้เจ้ากล่องเนี้ยมันจะเป็นกล่องอ่ากล่องหีบสมบัติใช่ไหมที่ผมเคยเปิดเมื่อก่อนเมื่อ patch ที่นานมาแล้วเนาะซึ่งปัจจุบันมันเปลี่ยนใหม่แล้วนะมันเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะและเมื่อก่อนเนี่ยมันเปิดอยู่ที่ประมาณแสนแปดพันนะแต่ปัจจุบันนี้เป็นแสนห้าหมื่นแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมฟาร์มมาทั้งหมดมีประมาณ สาม เอ็ม ก็จะเปิดได้ประมาณ ยี่สิบ กว่ากล่องนะครับก็ประมาณนี้เนาะอะไรอันนี้อย่างชุดนี้ผมก็ได้ได้มาแล้วนะครับไม่รู้ว่าเปิดแล้วถ้าได้ซ้ำมันจะเปลี่ยนเป็นเงินหรือเปล่าเนาะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับโดยรวมเดี๋ยวเราจะไปเปิดกันนะครับประมาณ ยี่สิบ กว่ากล่องเนาะ ไปดูกันว่าเปิด ยี่สิบ กล่องใช้เวลาฟาร์มเนี่ย สาม เอ็ม เนี่ยจะได้ทองสักกี่ทองกันเชียวและ patch ปัจจุบันจะหาทองได้ยากกว่าเมื่อก่อนหรือไม่นะไปพร้อมแล้วเราไปเปิดกันเลยดีกว่าครับ อ่าลืมไปนะครับก่อนหน้านี้ก่อนผมจะเปิดเนี่ยผมมีอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ทองนะครับย้ำว่า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ทองเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าหลังจากเปิดจะได้เท่าไหร่ โอเคครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วเนาะก็เหลือเงินอยู่ แสนสี่หมื่นเก้าพัน ก็เหลืออีกแค่หน่อยเดียวเองอะ เดี๋ยวผมเปิดอีกกล่องหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวไปดูโฆษณาเอาเงินแป๊บนึงนะครับเพื่อที่จะเปิด อ่าโอเคตอนนี้ก็ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกันนะครับว่า มันจะได้ไหมทองเนาะ รอบสุดท้ายนะเอาโอเคได้มายี่สิบทองนะครับ ก็เบ็ดเสร็จเลยเนี่ยรวมทั้งหมดนะครับเปิดไป ประมาณ สาม เอ็ม หรือ สาม ล้านนั่นเองเนาะก็รวมทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะเอา สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับลบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ เนาะ ได้ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบห้า ทองนะครับ สาม เอ็ม นั้นเราหาทองได้ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบห้า ทองนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าปัจจุบันก็หาทองไม่ได้ยากจากเมื่อก่อนมากนักนะครับ ก็ยอมรับแหละว่ามันยากกว่าเมื่อก่อนนะครับ แต่ก็อาจจะยากกว่าประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ยากจนแบบว่าเห็นความต่างได้อย่างชัดเจนนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี้ยเขาก็มี skill มาให้เราอัพเห็นไหมครับว่าอย่างเช่น skill earn เงินเนี่ยถ้าเราอัพเต็มเราก็จะได้มากขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคนที่เขาอ่ามี วี ไอ พี วี ไอ พี ขับก็คืออันนี้เขาก็จะได้รับ earn มากขึ้นอีกนะครับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการได้รับเงินรวมถึงโหมดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าโหมดยิงปืนโหมดแข่งรถการหาเงินเนี่ยใน patch ปัจจุบันหรือ patch ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนี่ยก็จะหาเงินได้ง่ายกว่าเมื่อก่อนนั่นเองนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องฟาร์มวิ่งกล้องอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ทำให้เราหาเงินได้ง่ายขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยหาเงินได้ง่ายขึ้นปุ๊บเขาผู้พัฒนาเขาก็เลยต้องปรับอัปเดตเพื่อให้มันสมดุลนั่นเองนั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านใดที่มีความคิดเห็นต่างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะได้เก็บไปพิจารณาดูนะและตอนเนี้ยผมก็ได้เติม วี ไอ พี มาแล้วอันเนี้ยผมเติม วี ไอ พี มาเนี่ยจากคลิปแรกๆเลยที่ตอนมันออกมาแรกๆ วี ไอ พี เนี่ยผมเคยบอกกับท่านผู้ชมไปว่าไม่สมควรซื้อใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนครับปัจจุบันนี้ผมก็ยังบอกอีกเหมือนเดิมนะครับว่าเราไม่สมควรซื้อครับไม่จำเป็นต้องเติมซื้อเลยนะครับเพราะว่ามันได้รับเงินมากกว่าก็จริงนะครับจากที่ผมทดลองมาแล้วเนาะแต่มันก็มันก็ไวขึ้นจริงนะครับแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเติมหรอกครับมันเปลืองเงินครับเพราะว่าจุดประสงค์เลยคือมันใช้ได้แค่หนึ่งสัปดาห์ครับถ้ามันใช้ได้หนึ่งเดือนเนี่ยอันนี้คือดีมากเลยครับแต่ประเด็นคือเจ้าแพ็คแพ็คอ่าแพ็ค วี ไอ พี เนี่ยมันใช้ได้แค่หนึ่งสัปดาห์ผมเลยมองว่ามันไม่ค่อยจะคุ้มค่าเกี่ยวกับเงินนะครับผมก็ซื้อมาเนี่ยเพื่อจะเอามาทดลองให้ดูนะครับในเจ็ดวันเนี่ยเงินผมตอนนี้เหลืออยู่ สามหมื่นสามพัน เนี่ยผมจะลองเอาไปวิ่งกล้องดูนะครับฟาร์มเนาะเอาไปฟาร์มเงินดูว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับภายในเจ็ดวันเนี่ยแล้วผมจะมาอัปเดตให้ในหนึ่งวันสามวันแล้วก็เจ็ดวันนะครับโดยอาทิตย์หน้าผมจะลงคลิปทั้งหมดประมาณสามครั้งนะครับสำหรับการฟาร์มเงินด้วย วี ไอ พี นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะฟาร์มได้ประมาณเท่าไหร่นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับและมีอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่ผมคิดไว้แล้วผมว่าผมจะไปทำอยู่ก็คือรถเห็นไหมครับเจ้ารถพวกนี้ผมจะพยายามหาให้ได้มากที่สุดนะครับจะพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดและเดี๋ยวผมจะเอาไปจัด tier list นะครับว่ารถระดับ เอส เอส เนี่ยมีคันไหนบ้างเนาะระดับ S ระดับ A ระดับ B ระดับ C เนี่ยมีคันไหนบ้างเดี๋ยวผมจะเอาไปจัด tier list ให้นะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเนาะแต่ก็บอกไว้ล่วงหน้าเลยก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมตลอดเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับ